ครับก็มาดูข้อที่ 25 นะครับ มวล 3 ชิ้นวางอยู่บนพื้นที่ไม่มีแรงเสียดทาน และถูกดึงด้วยแรง T3 30 นิวตัน อยากทราบว่า T2 ต่อ T1 มีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ ครับเราก็มาดูวิธีทำนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะหา A นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ก่อนนะครับ ซึ่งเราจะหาจากตัวของ T3 นะครับตัวนี้ ซึ่งเขาให้ T3 มาเท่ากับ 30 นิวตันนะครับ ตรงนี้ก็คือตัวของ T3 นะครับ เท่ากับ 30 นิวตันนะครับ ทีนี้ T3 นะครับ ตรงนี้ดึงมวลนะครับ ตรงนี้ด้วยกันอยู่ 3 ก้อนนะครับ ก็คือตัว m นะครับ ตรงนี้เราจะนำมาบวกกันนะครับ คือ m นะครับที่ T3 ดึงนะครับ ก็คือ 10 บวก 20 บวก 30 นะครับ ซึ่งมวลมีค่าเท่ากับ 60 กิโลกรัมนะครับ ตรงนี้ก็คือตัวที่ T3 นะครับ ออกแรงดึงนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะหา A นะครับ จากสูตรนะครับ ก็คือ F เท่ากับ ma นะครับ ทีนี้นะครับเรารู้นะครับตัว F นะครับ ตรงนี้เท่ากับตัว T3 นะครับ เราก็จะเปลี่ยนนะครับเป็น T3 เท่ากับ ma นะครับ ทีนี้เราอยากรู้ค่า a นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราก็จะย้ายตัว m นะครับ ไปหารกับ T3 นะครับ ก็จะได้ a นะครับ เท่ากับ T3 ส่วนด้วย m นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราก็แทนค่าลงไปนะครับ T3 ของเรามีค่าเท่ากับ 30 นะครับ ส่วนด้วย 60 นะครับ ฉะนั้นนะครับ ตัว a ของเรานะครับ มีค่าเท่ากับ 1 ส่วน 2 หรือเท่ากับ 0.5 นะครับ เราหารกันออกมานะครับ หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลัง2นะครับ อันนี้คือความเร่ง a นะครับ ที่เราหาออกมาได้นะครับ ซึ่งเราหาจากตัว T3 นะครับ ที่เขาให้มานะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราก็จะหาตัวของ T1 นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ตัวของ T1 นะครับ ซึ่งมันดึงมวลแค่ตัวเดียวนะครับ ตรงนี้ ฉะนั้น m ของ T1 ก็เท่ากับ 10 กิโลกรัมนะครับ ส่วนค่าความเร่งนะครับ ตรงนี้ ก็มีค่าเท่ากับ 0.5 นะครับ ตรงนี้เราก็จะหา t นะครับ T1 นะครับ จากสูตรนะครับ ก็คือ F เท่ากับ ma นะครับ F ก็คือตัวของ T1 นะครับ เท่ากับ m นะครับก็คือ 10 นะครับ คูณกับ a นะครับก็คือความเร่งนะครับที่เราหาออกมาได้นะครับ ตัวนี้นะครับเมื่อกี้ก็คือ 0.5 นะครับ ก็คือ 10 คูณอยู่กับ 0.5 นะครับ ซึ่ง T1 ของเรานะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 5 นิวตันนะครับ ตัวนี้ก็คือค่าของ T1 นะครับ ทีนี้นะครับเราจะหาตัวของ T2 นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง T2 นะครับตรงนี้มันดึงมวล 20 กับ 10 กิโลกรัมนะครับไว้นะครับมันดึง 2 มวล ฉะนั้นตัวมวลของ T2 นะครับก็จะเท่ากับ 10 บวกอยู่กับ 20 นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 30 กิโลกรัมนะครับ ตรงนี้ตัวมวลของ T2 นะครับที่มันดึง ส่วน A นะครับมีค่าเท่าเดิมนะครับ เท่ากัน เราก็จะหา T2 นะครับจากสูตรคือ F เท่ากับ ma นะครับ เราก็แทนไปนะครับ F ก็คือตัว T2 นะครับ เท่ากับ m นะครับคือ 30 นะครับ คูณอยู่กับ a นะครับก็คือ 0.5 นะครับ ซึ่งเราก็จะคำนวณหา T2 มาได้นะครับ ก็คือ 30 คูณ 0.5 ก็คือ 15 นะครับ หน่วยเป็นนิวตันนะครับ ตัวนี้ก็คือ T2 นะครับ ทีนี้นะครับโจทย์ของเรานะครับ เราให้เราหา T2 ต่อ T1 นะครับ ก็คือ เราจะหา T2 ส่วนด้วย T1 นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราก็นำเอา T2 นะครับ ตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับ 15 นะครับ หารอยู่กับ T1 นะครับ ก็คือ 5 นะครับ ฉะนั้น T2 ต่อ T1 นะครับ T2 ต่อ T1 นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ 5 นิวตันนะครับ นี่คือคำตอบนะครับ T2 ต่อ T1 นะครับ มีค่าเท่ากับ 5 นิวตันครับ